ต้นฉบับคลิปจาก เค บี แต่เสียงภาคไทยโดยคุณอันโดครับผม เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นณปราสาทร้างสุดมืดมนไร้ทางออกที่มีแต่ความน่าสะพรึงกลัว จนกระทั่ง อะเอะ
โอ้โหแม่งมึงไปซื้อเกมใหม่จากร้านผีสิงมาเล่นจะเกิดอะไรขึ้นวันนี้เอออะไร
ฮู้ ฮู้ฟังหรือสวัสดีผู้เล่นยินดีต้อนรับสู่ Spooky Jumpscare Mansion ฉันจะอธิบายกฎการให้ได้ฟังตั้งใจฟังนะไอ้เหี้ยหัวโล้น
ได้
มึงคือผู้เล่นหัวโล้นที่ต้องเดินทางไปถึงพันชั้นเพื่อหาทางออกคล้ายๆเกมดอนั่นแหละ และในทางออกนั้นจะมีอะไรซ่อนอยู่ไม่ได้นะไม่บอกมึงหรอก อยากรู้ก็ต้องเดินทางไปเอง
เขาถามหน่อยเด็
ไม่ถามไปแล้วนะไอ้โล้นวู้ฮู้
โอ้เชี่ยแม่งไม่เป็นพันชั้นเลยแล้วกูอยู่ชั้นไหนวะเนี่ยโอ้โหชั้นที่ศูนย์ชั้นที่ศูนย์นี่ต้องเป็นชั้นที่กลางที่สุดแน่เลยให้ไม่รู้ให้ปีสมบัติได้อืมมีผีอะไรอยู่วะอุ้ย นี่เหรอเกมผีสุดน่ากลัวมีแต่ผีกากากเออ
ทำไรอ่ะ
นิ่ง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 เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยต่อไปชั้นต่อไปได้เลย ไอ้แดงปะทะกับห้องผีล้วนชวนสยองหรือเปล่าวะช่างแม่งสิใครสนกันวะกูแค่พูดให้มันจบ intro เฉยๆ
ห้องที่หกสิบ
เจิบเจิบตามเจิบทางนี้เปล่าวะเจิบเจิบอุ้ยนั่นก็เป็นทางออกแน่เลยลุยเจ
งั้นก็ลุยกันเลยมาริโอ
ไม่ลุยเจเขาไม่ใช่มาริโอเขาคือมารีแดง ฮ่านี่มันพิจารณาสอนกันเหรอเนี่ยที่มันอ่านว่าอะไร โอมนะโมตัสสะอวัยวะใหญ่โตยาวเป็นกิโล เฮียไอ้พวกบาปนะฮะ
เมื่อกี้เจ้าอ่านบทสวดอัญเชิญข้าออกมาแล้วสินะ
เอออะไรนั่นมันเสียงอะไรมีอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
ข้าคือผีที่จะออกมาฆ่าไอ้พวกบาปนะเจ้
อ้าว
ยังมองไม่จบเลย
เชี่ยตกใจมือลั่นตายเพราะนะเอาเป็นว่าไม่รู้มาชี้กูวิ่งก่อนละเมื่อกี้กูไม่ได้ผิดกูไม่ได้ฆ่ากูไม่เกี่ยวไอ้เฮ้อนั่นมันประตูทางออกอ่าฮะอยู่ใกล้แค่นี้เองแค่เดินไปตาม pattern ก็จะหนีจากห้องนี้ได้อย่างสบายสบาย easy วะ
ไอ้แดงมันไม่ง่ายแบบนั้นหรอกเนี่ย
ไม่จบไม่สิ้นได้ผีน่าสติเงี้ยมึงต้องเจอนกปลุกเสกของหมอดุมเอาไปแดกเนี่ย
ของกระจอกไง
เฮ้ย ด่ากูว่าจอกมึงเปรี้ยวตีนเหรอวะได้เวลาบำบานอย่าฮะบอกแล้วมันเป็นนกของหมอดุม